พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายทุกทูกทุกคนจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้สิมาพาเฮ็ด ที่กรองที่กรอง ฝุ่นนะคะ ที่กรองอาหารนะคะ ทุกคนเนาะกรองน้ำกรองน้ำที่มีฝุ่นหรือกรองกาแฟกรองหยังก็ได้จ้า เราได้ผ้าสีขาวมาแบบนี้นะคะ ผ้าสารูค่ะนะคะนี่ค่ะ เราได้ยาวแบบนี้มานะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดนะคะ ตัด ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ โดยที่พับผ้ามาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ พับผ้ามาแบบนี้นะคะ กดมุมไว้ นี่มันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมนี่ แล้วเราก็จับมุมนี้ไว้แล้วก็พับมาแบบนี้นะคะ ทุกคน เราก็จะได้สามเหลี่ยมของผ้านะคะ ตัดเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบลักษณะนี้นะคะ ทุกคนนะ เป็นผ้าสามเหลี่ยม ที่จริงเขาเป็นผ้าสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นผ้าสี่เหลี่ยม แต่ว่า เราจะทำกรวยนะคะ เราจะมาทำกรวย แล้วเราก็พับครึ่งมาแบบนี้นะคะ นี่ พับมาอย่างนี้ เราก็ได้กรวยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บ เย็บด้านนี้นะคะ เขาก็จะเป็นกรวยตรงด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำอีกทีนึงนะคะ ตัดอีกที ตอนนี้เราเย็บข้างหนึ่งก่อนเนาะ เย็บข้างใดก็ได้นะคะ เย็บข้างหนึ่ง ระหว่างนี้ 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 เราเย็บข้างไหนก็ได้ ข้างหนึ่งเป็นเย็บ ข้างหนึ่งเป็นปากนะคะ เป็นปาก ข้างนี้จะไม่เย็บ ข้างนี้เย็บนะคะ เย็บนะคะ เย็บกันเลยนะคะ เย็บกันเลย เย็บตรงเลยนะคะ เย็บตรงเลย นี่ค่ะ เย็บตรงแบบนี้นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำให้ปากเป็นวงกลมนะคะ เราก็จะพับ พับมาทางนี้ที่เห็นเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาเท่านี้นะคะ เอาให้มันเท่ากัน ให้เท่ากันกับตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะได้เป็นตรงแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เป็นตรงแล้ว เราก็มาทำความให้เขาเท่าๆกันนะคะ เจียนใหม่นะคะ ตัดออกเจียนใหม่ เจียนให้เป็นแนวตรงนะคะ นี่ค่ะ ให้ตรงแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมา ลวดค่ะทุกคนลวดลวดสำหรับทำเป็นกรวยนะคะนี่หันมาอย่างนี้เลยเนาะ ลวดทำเป็นกรวยแล้วก็มาทำลวดเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ ลวดทำเป็นวงกลมนะคะ เราไม่ต้องเอาใหญ่มากเนาะเราก็จะมาวัด เส้นผ่าศูนย์กลางได้ไหม ไม่ได้เราก็หุบเข้าอีกนะคะ หุบเข้าให้เล็กลงเนาะเรากรองน้ำนะคะอันนี้เราไม่ต้อง เอาใหญ่มากเนาะเอาเอาพอดีผ้านะคะนี่ค่ะ เราก็วัดตรงนี้นะคะเส้นผ่าศูนย์กลางให้ได้นะคะให้หลวมไว้นะคะเนาะ หลวมไม่ผิดนะคะแต่ถ้าตึงแล้วผิดเนาะ จ้าจ้า โอเคนี่เราก็จะ นี่นะคะเสียงสุนัขหยอกกันนะคะเมื่อกี้ เสียงน้องหมาเมื่อกี้หยอกกัน นี่นะคะ นี่เราก็ทำแบบนี้นะคะนี่ทำลวดแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ให้เป็นวงกลมนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นด้ามจับนะคะทุกคนเป็นแบบนี้นะนี่ ทีนี้เราก็จะมานี่ นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ นี่นะคะ เราก็เอาอันนี้ลงมา อย่างนี้นะคะ นี่ลงมาแล้วก็เป็นรูเห็นไหมคะ ทีนี้ เราจะเอาไปกองปลาร้าก็ได้นะทุกคนกองปลาร้ากอง อะไรก็ได้กองที่แบบว่าเวลาเราทำอาหารเนาะ เราอยากจะกรองให้เขาเอาแต่น้ำกองใบยะนางอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ ต้มน้ำปลาร้าอะไรเนี่ยเราจะกรองเราก็เอาใช้กรองได้นะคะ นี่เราก็จะมาเย็บนะคะเราเย็บมือก็ได้นะสามารถเย็บมือได้นะ แต่ลองจะเอาเราใส่จักรดูซินะคะ เย็บแล้วนะคะเย็บได้อยู่นะคะเราก็ จะค่อยๆเย็บไปนะคะ แต่จะเย็บมือก็ได้นะของใช้ในบ้านเราเนาะ อันนี้ทำให้เพื่อนๆดูคนไหนไม่มีจักรก็ใช้เย็บมือได้นะคะ เย็บจักรก็พอได้อยู่นะคะทุกคนนะ อ้าวได้หมดก็ไม่ได้ใส่ใหม่โอ้ยังไม่ใช่ไม่ใช่ได้ยังอยู่ยังอยู่โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาเย็บ เย็บรอบรอบลวดเลยนะทุกคน ทุกคนจะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวให้เห็นภาพสิ ให้เห็นภาพชัดๆนะทุกคนเนาะ อ่ะ ให้เห็นภาพเย็บชัดๆอ่ะ นี่นะคะ นี่เราเห็นภาพชัดแล้วเนาะ เย็บเลยค่ะ เย็บไปเลยนะคะ นี่ เย็บรอบ ถ้ามันหลวมเราก็ ย่นเข้าได้นะคะ นะคะ ไม่ฟิกนะ นี่ค่ะ เย็บ เย็บให้รอบนะคะทุกคน พอสุดท้ายเราก็ย้ำได้หน่อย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 นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถเย็บมือก็ได้นะคะ เข็มสอยได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ที่กองแล้วนะคะ นี่ เราจะกองลงไปอย่างนี้เนาะ หรือไม่เราจะ เราจะหันทางนี้เข้าก็ได้ค่ะทุกคน นี่ ถ้าไม่อยากให้ ฝุ่นตรงได้มันหล่นลงไปเราก็หันนี่ <laughs> หันมาอย่างนี้นะคะ หันได้ทั้งสองทางนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ได้ที่กองแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เทน้ำลงตรงนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ ใช้เองทำเองใช้เองได้นะคะ นี่ค่ะ ที่กรองปลาร้านะคะ นี่ค่ะ กรองใบย่านางนะคะ กรองปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยเด้อพี่น้องจ๋า นี่นะคะ ที่กรองฝุ่นกรองอะไรได้ ทำง่ายๆจากลวดเส้นเดียวเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถเทกรองตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ